คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคครับผม วันนี้พบกับเราอีกเหมือนเดิมนะครับผม Legend Game นะครับผมวันนี้มากับเกม โออิชินะครับผม อันนี้ทุน 11,000 บาทนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราปรับ bet ที่ 30ก่อนเลยครับผมเทาโบไปเลย จังหวะนี้สวยครับวาย มาอีกครับโหเต็มหน้า ขออีก ขออีกได้ไหม โอ้ยขัดแถวแรก ก้อนเนื้อทอด มาสิครับ โอ้ย 11,000จะแตกไหมครับ โอ้โห มีวายแต่ไม่ได้ใช้นะ ไงครับเนี่ยไงครับเนี่ยมาครับเอ โอ้โหขาดเนื้อทอดนะครับผม หมูทอดหรืออะไรวะ เรียกเนื้อทอดไปก่อนนะ ผู้หญิง3โอ้โหไม่ลง คิวลงแทน เคสวย10โอ้ย2ตัว ขออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ลงโอ้ย โอ้วาย2ตัวไม่ได้ใช้ คิว เจ เจ1เจ้า2ก็ได้ โอ้โห อะไรครับนี่ ปังปัง ขาดเกี๊ยวทอดช่องแรกเท่านั้น เฮ้ยโดนยาวเลยว่ะ ได้30นะเฮ้ย ผู้หญิง วายอะไรอยู่ผู้หญิง เฮ้ยอะไรละ10โอ้ ผู้หญิง โอ้ยแถวเดียว ยังรวยแล้ว มาได้2ตัว2ตัวไปครับผมซื้อซะเลย เห็น2ตัว หลายรอบแล้วแหละ ผมไม่น่าซื้อ โดนไปแล้ว2ไม้เนี่ย เอาละครับฟรีฟรีหรือเปล่าเฮ้ยใจ ไม่ลง มาร์คผี360โอ้โหวายไม่ลงอีกแถวสองวะ
このたこ焼き最高じゃない？
โอ้โห เอ้ยจะแจกขไม้เดียวบ่ เดี๋ยวทอดหนึ่ง ลงโอ้โหไปซูชิ
もう一つ食べたいな、
โอ้โห
寿司。
เจอแบบนี้ ผมขมับโอ้โหดอกนี้ครับผมคูณ8เข้าให้ โอ้โห รอบนี้ครับแบบ1,392อย่างนะยังขาดทุนอยู่นะ จะไม่คุ้มทุนซื้อนะครับ สวยครับ โอ้ย
の旨味がすごいね。
528 รอบสุดท้ายขอได้เด้โอ้โห10หมุนนะครับผม2,520ไปครับผมต่อ มาดิ สวยครับลูกพี่โอ้โห ซื้อ2,250อ่ะ ถือว่าได้กำไร โดนยาวเลยเฮ้ยจังหวะนี้ โดนยาวอย่างนี้หนีนะครับ เอาทุนมาเล่นเกมต่อไปดีกว่าก็จะโดนยาวขนาดนี้นะผู้หญิงโอ้ย เสียงหลงเลย เอเขาให้ เกี๊ยวทอดโอ้โหไม่ลง ไป40แล้ว หอยโอ้ โอ้โหผู้หญิงอย่างนี้ก็สวยครับไม่มีคูณแต่อะไรวะ
餃子
มีคูณนะ
カリカリで美味しい。
รู้เรื่อง ผู้หญิงผู้หญิง เนื้อทอดเนื้อทอด โอ้ยทุกคนเราโดนเยอะเลยวะ ไม่มีวี่แววจะขึ้นเลยอะ เอา ไงครับเนี่ย ตึ้ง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  K A Q นั่นแหละสวย
お祭りって最高。
โอ้โหสองตัวอีกอะ เฮ้ยเจ๊ ได้เคเฉยเจ๊ โอ้โหเคลง เอาให้โดนยาวทุกคน คูณมีครับ
おいしい。
เจ๊สวย
おいしい。
เก็บคูณโอ้โหมาแค่นี้
わあ、
264
このたこ焼き最高じゃない？
สวย มาต่อไม่ต่อด้วย ปรับเบ็ดลง ซื้อครับผม
花火始まったよ。あそこに行こう。
10 หมุน ซื้อคุ้มไหมเนาะ รอบแรกซื้อก็
祭りって最高。
คุ้มนิดนึง ให้กำไรมานิดนึง โห รอบนี้ผมว่าผมเจ็บว่ะ ดูทรงละเอ๊ะไม่ลงด้วย
おいしい。
มา เก็บโฟน โอ้โหคิวแถว3ก็ไม่ลงให้เนาะ
食べたいな、寿司。
เฮ้ย เอาแล้วจังหวะนี้ลงเปล่า ยังมีก้อนเนื้อสู้อยู่ครับปั๊บ
お祭りって最高。
ลงแล้วขอ K3 ได้ปะ ได้ผู้หญิงอีกได้ไปอีก
おいしい。
อ๋อยังมีต่อครับผมจังหวะนี้เก็บคูณไปก่อนแล้วกัน โอ้ยลงให้สักทีเถอะใครจะขนาดเนี้ย ลงดิครับ ฟรีในฟรีไปดิครับ336 บาทด้วยบวกอีก10หมุนนะครับ จุกรูจุกรู ต่อดวงชะตาชีวิต อะไรครับเนี่ย เอ้ย ได้ปุ๊บว่าวเลยเหรอ เกินไปเปล่า เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องอย่างนั้นดิ
祭りって最高。
ต่อดิ โอ้ อยากจะร้องไห้ โอ้เราจะเชื่อทุกคน ดูดิ ได้มาฟรีอีก10หมุนนะแต่ไม่เข้าอ่ะ โอ้โหตอง4 20หมุน444เหลือเชื่อ ไม่คุ้มทุนด้วยซ้ำเนี่ย ไป เดี๋ยวเล่นเหลือสัก 8,000 แล้วกัน มูฟดีกว่าทุกคน เข้าไม่จ่ายเหลือจะเชื่อ โดนตลอด300เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยไม่ลง เนี่ยมาเลย2ตัว2ตัว ไม่อยากจะจ่ายจริงๆครับผม40 บาท9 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 บาท โอเคครับผมเดี๋ยวเราไว้เล่นกันคลิปหน้าดีกว่าสวัสดีครับ